อ่าเดี๋ยววันนี้มารีวิวยูนิฟอร์ม Hawkeye ยูนิฟอร์มใหม่จากซีรีส์ทีวี Hawkeye ของ Marvel Disney Plus กัน เอ่อผมมองว่าเป็นตัวที่เก่งมากตัวหนึ่งเป็นตัวสายเขียวที่คุ้มค่าในราคา แปดร้อย Cosmic Cube เก่งกว่า Falcon เก่งกว่า Rogue เก่งกว่า Spider-Man อีก ถ้าเกิดเทียบกันใน พี วี อี จากที่ลองมา ก็เดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์ยูนิฟอร์มก่อน เอฟเฟกต์ของยูนิฟอร์มของเขาเนี่ย ก็จะเป็นเพิ่ม Chain Hit Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ป้องกันการเบรก แล้วก็มี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โอกาสที่จะเพิ่ม Critical Damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อืม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน เอฟเฟกต์ของยูนิฟอร์ม สกิลเนี่ยก็จะเปลี่ยนหลายสกิลอยู่นะ เปลี่ยนเปลี่ยนทุกสกิลเลยแหละ อันนี้ของผมเป็นยูนิฟอร์มระดับ Heroic เพราะว่าไม่มีไม่มีเอ่อชิปอัพยูนิฟอร์มนะ ส่วนสกิล passive ของ Hawkeye เนี่ยก็จะเป็น เอ่อ การันตี crit damage ไม่ใช่สิ เพิ่ม crit damage ให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็การันตีหลบหลีก สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็สกิล damage bonus damage สามสิบห้า แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็สกิล passive เมื่อกี้เป็น passive tier สองใช่ไหมอ่า เมื่อกี้เมื่อกี้เป็น passive tier สอง passive tier หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเอ่อการันตี crit rate สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มไม่สนหลบหลีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเจาะอมตะ แล้ว super armor โล่แล้วก็หายตัวอะไรพวกนั้น ส่วนสกิล leader ก็ไม่มีอะไรมาก เป็นสกิล leader ที่ไม่น่าจะค่อยได้ใช้ประโยชน์สักเท่าไหร่ เดี๋ยวให้ดูของคร่าวๆก่อนนะ ของคร่าวๆเนี่ยจะเป็น detail ตัวละครก็ เอ่อ crit rate ไม่ตัน แต่ว่าหลักๆ อย่างอื่นตันหมดแล้ว Attack Speed Crit Damage ไม่สนป้องกัน ลด cooldown แล้วอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าตอนแรกผมใส่เป็นเกียร์ Obelisk ที่เป็นเพิ่ม crit rate ผมก็เลยคิดว่า crit rate จะตันแล้ว แต่ว่าเสียดายไม่ตันนะ แล้วก็เกียร์ ซี ที พี เป็นเกียร์ ซี ที พี สีแดง เกียร์ ซี ที พี of Energy หรือว่าแล้วแต่ใครจะเรียก ส่วน Artifact ไม่มีนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจมัน มันไม่ได้ส่งผลอะไรมาก เซตหินเป็น Overdrive Stage หก นะ ยังไม่ได้ปลุกพลังอะไรเลย ก็จำไว้ว่า damage มันยังไม่สุด มันสามารถไปได้กว่านี้อีก ถ้าเกิดเห็นอะไรจากในรีวิวนะ rank เป็น rank สี่นะครับ สกิลอัพเต็มหมดทุกสกิล เอ่อ อูรูใส่เป็นโจมตีกายภาพ สอง ช่อง หก ดาว แล้วก็มี ห้า ดาวนิดหน่อย แล้วก็ดัน stack ที่ขาดอีกนิดหน่อย จำไว้ว่าอย่างที่ผมเคยบอกนะ อูรูต้องใส่กายภาพ เอ่อหกดาวหรือว่า ห้า ดาว แต่คือ ห้า ดาวเนี่ย ผมใส่ไปก่อนเพราะว่า หก ดาวผมหมดแล้ว เอาไปรวมเล่นหมดแล้ว ก็อย่าลืมนะต้องใส่โจมตีอย่างน้อย สอง ช่องทุกทุกทุกปัน โจมตีกายภาพอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน แล้วก็ยูนิฟอร์มเป็นระดับ Heroic นะครับ เพราะว่ายังอัพไม่เต็ม ยังไม่มีชิปอัพยูนิฟอร์ม ชิปอัพยูนิฟอร์มหมดแล้ว เป็น Attack Speed Attack Speed แล้วก็การโจมตีกายภาพนะครับ ส่วนส่วนวิธีการ combo Hawkeye นะครับผม ผมจะเล่นเป็นสกิลสาม ห้า แล้วก็ สี่ แต่ว่าเห็นปะถ้าเกิด สี่ เนี่ย เราอยู่ห่างจากบอสเนี่ย มันจะ target ไม่โดน เพราะฉะนั้นก็ต้องกะดีๆ คือ สาม เนี่ย กดตัดเอา buff ก็พอ ก็จะเป็น สาม ห้า ยิงขึ้นไปแล้วก็ สี่ สี่จะแปลงร่างเป็นโรนินมาฟัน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 แล้วก็ให้ห้ามันตกมาพอดี เดี๋ยวให้เล่นให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น สาม ห้า ยิงขึ้นไปแล้วก็สี่ ให้ one time มันลงตอน skill สี่ ก็จะประมาณนี้ ส่วนตอน skill tier สามเนี่ย skill tier สามก็จะเล่นเป็นประมาณ สาม ห้า แล้วก็ skill tier สามเลย แต่ skill tier สามเนี่ยแอนิเมชันมันค่อนข้างที่จะนาน มีโอกาสที่ one time รอบต่อไปจะลั่นได้ มันก็เป็นเรื่องปกติ อันนี้ก็ต้องถือว่าต้องทำใจไป ซึ่งผมมองว่า skill tier สามมันเนี่ยแรงมากๆ ก็ skill tier สามก็จะเล่นเป็น สาม ห้า แล้วก็ skill tier สามเลยนะครับ ก็จะ ลูกธนูยักษ์ตัวลงมาแล้วก็ skill tier สามยิงรัวๆยิงรัวๆยิงรัวๆก็ประมาณนี้ มันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันก็นานอยู่ ก็เดี๋ยวลองไปชมรีวิวกันเลย อ่า อันนี้ก็จะเป็นบอส Ultimate นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองให้ใน Proxima ชั้น เก้าสิบเก้า แต่ว่าก็อย่างที่รู้ๆกันว่าสมัยนี้บอส Ultimate ไม่ใช่สิ่งที่จะวัดความเก่งของตัวละครแล้ว จะเป็นบอส Legend ซะส่วนใหญ่ อันนี้เหมือนเอามาลงให้ดูว่ามันพอลงได้หรือว่ามันลงได้ damage เป็นยังไงบ้าง แต่ว่า มันก็ง่ายมากๆแล้วแหละ เพราะว่าบอส Ultimate สมัยนี้มันง่ายแล้ว ถ้าเกิดการคุณมีเจาะคุณมีอะไร เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่ามันจะง่ายขนาดไหน เพราะว่า อย่างเงี้ยสมัยเนี้ยตัวแบบตัวหกเวลหกสิบอะไรเงี้ยก็ลงได้ เดี๋ยว ลองมาดูกัน combo ก็จะเป็น สาม ห้า แล้วก็สี่เหมือนเดิม อันนี้บอสมันออกไปไกลนิดนึง แต่ก็ยัง one time ติดโอเคอยู่ สอง combo นี่ลงไปถึงแปดหลอดแล้วนะ ไม่ใช่ combo เดียวลงไปถึงแปดหลอดแล้วนะ อันนี้ก็วิ่งหลบ โอ้โห มัน lag จัง ก็มาต่ออีก combo หนึ่ง สอง combo นี่เกือบตายแล้วครับ คือแบบเกือบหายแล้วอะ แล้วก็ skill ulti ต่อได้เลย มันมันแรงมากแล้วผมผมบอกแล้วว่ามันมันแรงมาก หมายถึงว่าหนึ่งมันแรงมากด้วย แล้วก็สองคือ Proxima เนี่ยมันไม่ได้ อะไรขนาดนั้นแล้ว ถ้าเกิดการ์ดเราเราดีนะ เราต้องไปเน้นบอส Legend แล้วส่วนใหญ่ถ้าเกิดจะวัดความเก่ง มาต่อกันที่บอส Legend อันนี้คือชั้น Null Stage สี่สิบห้า นะครับ Null ด่าน สี่สิบห้า นั่นเอง คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า Hawkeye เนี่ยไม่ใช่ตัวที่มี Leadership เพราะฉะนั้น White Fox เนี่ยจะซับได้ไม่เต็มที่ อันนี้ก็เป็นเหมือน showcase คร่าวๆแล้วกัน ผมจะลงถึงแค่ สามสิบ หลอด เพราะว่า มันลงยังไม่ผ่าน Hawkeye เพราะว่าเป็นเกียร์แดงไม่ใช่เกียร์แดงหลอมด้วย แล้วก็ของผมยังไม่ตัน ผมมองว่า Hawkeye เนี่ยมันลงผ่านได้ แต่ว่าต้องรอให้ผมอัพของเยอะกว่านี้ก่อน แต่ว่าอันนี้เหมือนเอามาให้ดู damage คร่าวๆเฉยๆว่าด่าน สี่สิบห้า เนี่ยมันเป็นยังไง มันแรงอะไรยังไงขนาดไหนบ้าง ซึ่งผมมองว่ามันแรงแบบ เกินหน้าเกินตาชาวบ้านเขาเลยนะ แรงกว่า Spider-Man แรงกว่า Falcon อีก แล้วดูจะเล่นง่ายกว่า Falcon ด้วย เพราะว่า Falcon เนี่ยโอกาส one time ลั่นมันค่อนข้างค่อนข้างเยอะ โอ้ลิ้นกูเป็นอะไรวะเนี่ย แต่สังเกตได้ว่ามันอาจจะดู damage ไม่เบา อาจจะดู damage ไม่แรงขนาดนั้น แต่ก็ มันด่านสี่สิบห้านะคุณ ก็ถือว่าแรงพอสมควรแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปลงอัลตอนกันดูว่าอัลตอนเนี่ยมันจบง่ายมาก Hawkeye บอกเลยว่า Hawkeye จบอัลตอนง่ายมาก บอกไว้ก่อนว่าจริงๆ อันนี้คือผมอัดมาแล้ว แล้วผมมาพากย์เสียงทีหลัง ผมเล่นแล้วผมตายก็เลย เออ เอาแค่ สามสิบ หลอดก็พอแล้วเดี๋ยวไปลงเอาตอนต่อ แล้วก็ลงตามด้วยเมฟิสโต แล้วก็เดี๋ยวลองไป test เอ บี เอ็กซ์ ให้ขำๆแล้วกันว่า เอ บี เอ็กซ์ เนี่ยมันจะ damage เป็นยังไงบ้าง สังเกตได้ว่า Hawkeye เนี่ยมันก็มันเล่นง่ายนะ skill heal มันมีตั้งสอง skill นั่นก็คือ skill สี่แล้วก็ skill หก เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวตาย อย่างฟาลคอนเนี่ยมันต้องโดนตีแล้วก็หลบได้ใช่ไหมมันถึงจะตาย แต่ว่า Hawkeye เนี่ยมันกด skill แล้ว heal ได้เลย ผมถือว่าถ้าเกิด เอ่อสามนาทีสามสิบวิแล้วเนี่ยยังไม่จบ phase แรกก็คือสามสิบหลอดแรกเนี่ยถือว่ามีโอกาสลงไม่ผ่าน แต่ว่า Hawkeye เนี่ยด้วยความที่ของผมยังไม่แน่น แล้วก็เกียร์ ซี ดี พี อะไรเงี้ยชุดยูนิฟอร์มด้วยเนี่ยผมถือว่ามันเก่งมากๆแล้วถ้าได้ขนาดนี้ Falcon เนี่ยผมยังไม่ได้ขนาดนี้เลย Falcon เนี่ยของผมแน่นกว่านี้ เป็นหินเซตหินก็ตันแล้วยูนิฟอร์มก็ตันแล้วยังไม่ได้ขนาดนี้เลย Hawkeye นี่ถือว่าเกินหน้าเกินตาชาวบ้านเขาไปเยอะมาก ก็ใช้เวลา สอง นาทีในการเคลียร์ สามสิบ สามสิบ หลอดแรกก็ถือว่าโอเค โอเค ไม่น่าเกลียดมาก เดี๋ยวเราลองไปดูเล่นเอาตอนกันเลย เอาตอนเนี่ยผมบอกเลยว่าเล่นสนุกเล่นง่ายจบไว ก็จะเป็น lead wave บวก sup ให้ตัวเอง แล้วก็เป็น sup Valkyrie นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าว่า Hawkeye เนี่ยมันจะทำงานเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าผมบอกเลยว่า Hawkeye เนี่ยสุดตีนมากๆในการลงเอาตอน ก็ combo แรกก็ปกตินะ อันนี้บอสมันไม่ได้ขยับก็ถือว่าโอเคอยู่ แรงนะครับ แรงนะ หายไปสามหลอดเลย แล้วก็โดนบอสตีไม่เป็นไร เรามี heal ตลอดเวลา อันนี้ก็เป็น combo skill tier สามแรงมาก หายไป หืม พี่ พี่จะแรงเกินไปแล้วนะพี่ สุด อันนี้ก็ต้องวิ่งหนีรัวๆ ลุ้นว่าเอาตอนมันจะ optimize ไหม เพราะว่าปกติถ้าเกิดมันวิ่งให้ให้เราวิ่งหนีอย่างเงี้ยแม่ง optimize แล้วแน่ๆ อันนี้ก็คือจะเป็นท่าสี่เหลี่ยมอะไรของมันก็ไม่รู้ ที่เป็นต้องหลบแสงสีฟ้า วิธีหลบก็คือวิ่งวิ่งหาวิ่งหาที่มันพึ่งพุ่งไปอะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จะอธิบายยังไง อันนี้คือมาต่อกัน หายไปสามหลอด combo ธรรมดาถือว่าแรงมากๆ แล้วก็ combo skill tier สามเป็นยังไง อันนี้คือ อันนี้คือ อันนี้อันอันนี้ อันนี้คือ one time ลั่น one time ลั่นไม่พอแม่งตัด skill เราด้วย หืม เกือบตาย แต่ก็มี heal กลับขึ้นมา มาถึง แปด หลอดแล้วมันลุ้นว่าเอาตอนจะจะ optimize ไหม ถ้าเกิดไม่ optimize เนี่ยเราจบได้เราก็จะจบเลยไม่ต้องรอแม่ง optimize ขอโทษลิ้นพัน จบแล้ว สามที สาม สามสิบห้า วิ บอกเลยว่าโคตรง่าย อ่ามาต่อกันที่เมฟิสโตนะ ก็จะเป็น Lead Crescent Sub White Fox คือจริงๆ damage มันมีนะ แต่จากที่ผมลองเล่นดูเนี่ย บอสมันค่อนข้างจะปวดทำให้แบบสกิล Hawkeye เนี่ยไม่สามารถเล่นได้อย่างเต็มที่ ก็คือเหมือนแบบมีตัดสกิลบ้าง โดนขัดสกิลบ้าง นู่นนี่นั่น อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น damage ที่เห็นเนี่ยก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่ามันดีหรือไม่ดี แต่ผมมองว่ามันแรงมาก ถ้าเกิดได้เล่น ถ้าไม่โดนบอสตัดสกิลเนี่ย ผมมองว่ามันดีมาก แต่บอสมันค่อนข้างจะปวดพอสมควร อันนี้คือจบ จบได้ไวมากนะ จบไอ้ phase ที่มันเป็นเลือดหินหินเนี่ยมันจบได้ไวมาก อันนี้คือข้อเสียของ Hawkeye หลักๆก็คือ ถ้าเกิดบอสอยู่ห่างจากเราเนี่ย สกิลสี่มันจะล็อกหัวบอสไม่โดนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสกิล tier สามที่เราโดนขัดสกิล damage ก็จะออกมาได้ไม่สุด แต่ถามว่ายังแรงไหม มันก็ยังแรงอยู่เห็นปะ บอสแม่งกวนตีนมากเมฟิสโตผมจริงๆผมถึงไม่อยากเล่น จริงๆผมจะไม่อัดมันแล้วด้วยซ้ำ แต่ว่าให้มันอัดให้มันครบๆไปแล้วกัน จะได้คนดูจะได้รู้ว่ามาลงเมฟิสโตเป็นยังไง อันนี้ก็ด่านยี่สิบสี่นะ ผมขี้เกียจลงด่านสูงกว่านี้มันมันยาก แล้วมันก็ไม่มีเงื่อนไขให้ลงด้วย เพราะว่าเงื่อนไขด่านหลังๆเมฟิสโตมันก็มีแบบวายลาให้สายแดงหรือว่าเอ่อ leadership นี่นั่น อันนี้คือจบ สามสิบ หลอดแรกไปแล้วนะ มาดู สามสิบ สามสิบ หลอดหลังกัน สามสิบ สามสิบ หลอด ขอโทษลิ้นพัน สามสิบ หลอดหลังเนี่ย มันค่อนข้างที่จะป่วนพอสมควร เรียกได้ว่ายิ่งตอนที่ต้องวิ่งเก็บเนี่ย โอ้โห สุดตีน วิ่งเก็บไอหินสีเขียวๆอ่ะ อันนี้คือ damage ตอนที่สกิล tier สามไม่โดนขัด ก็จะประมาณนี้ แรง เรียกได้ว่าแรงเอาเรื่องอยู่ อ่า อันนี้คือบอสมันโมโหเรา เราก็ต้องวิ่งเก็บ อันนี้คือผมหัวร้อนอยู่ แม่งวิ่งเก็บแล้วก็มาโดนกระทืบอีก เก็บเสร็จปุ๊บ อ่า แล้วก็โดนตี stun อ่า stun สองรอบ พอวิ่งมาเก็บอันที่ห้า แม่งโดนพายุอีก อันนี้คือกวนส้นตีนมาก แล้วก็ อ่า แม่งให้วิ่งเก็บไปแล้ว เพราะว่าตีไม่ทัน ต้องวิ่งเก็บอีกรอบหนึ่ง สภาพ อ่า พอวิ่งเก็บครบห้า แล้วก็สกิล tier สามจบงานได้ ไอ้เหี้ย แล้วก็ยังจะโดน stun อีกนะ โอ้ สภาพ โอเค จบได้ อ้ออ่ะเดี๋ยวมาสรุป Hawkeye ให้สั้นๆ ส่วนตัวผมมองว่าตัวมันเก่งมากนะ แต่ยังไม่ใช่แบบหูยแบบเก่งสัสๆต้องปั้นอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเทียบกับในตัว แปดร้อย Cosmic Cube สายเขียวด้วยกันเนี่ย ผมให้ Hawkeye ตัวนี้เป็นตัวที่เก่งที่สุด เก่งกว่า Rogue เพราะว่า Rogue เนี่ยหลักๆ ใช้ในแค่ Squad Battle คือโหมดอื่นก็ตก meta แล้ว Squad Battle เนี่ยมันยังเป็นมีแค่ตัวเดียวที่มันยังทำงานได้ดีอยู่ ส่วนเกียร์ผมก็ถอดแม่งออกแล้วเพราะว่าหลังๆก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้เน้นอันดับ Squad Battle แล้ว ส่วน Spider-Man เนี่ย ผมมองว่าเก่งกว่าใน PVE ชุดดำเนี่ยเก่งกว่าชุดดำใน PVE Falcon เนี่ย damage ตอนแรกผมคิดว่า damage จะแรงกว่ามากขนาดนั้น แต่ว่า damage มันแรงกว่ามาก แต่ว่าไม่ไม่ได้แบบต่างกันแบบขนาดนั้น แต่ว่าก็ต่างกันอยู่ แต่ที่ผมมองว่ามันเก่งกว่า Falcon เพราะว่าหนึ่งคือการเอาตัวรอดมันดีกว่านิดนึง เพราะว่า Falcon เนี่ยบางทีมันต้องตีแล้วมันต้องมันต้องได้มันต้องได้ได้ได้หลบหลีกมันมันถึงจะมีฮิวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ one time Falcon one time ลั่นง่ายมากเทียบกับ Hawkeye Hawkeye เนี่ย one time จะไม่ค่อยลั่นง่ายเท่าไหร่แต่ว่าข้อเสียของ Hawkeye ก็อย่างที่บอก skill สี่ถ้าเกิดมันบอสอยู่ห่าง มันก็จะกดไม่ติดนะครับ ก็ผมมองว่าเป็นตัวที่น่าปั้นน่าปั้นมาใช้งานนะ ถ้าเกิดใครอยากได้สายสีเขียวแปดร้อย Cosmic Cube มา เอาไว้ลงบอสเป็นทีมประจำเนี่ยผมว่าใช้ได้ยาวๆ ใช้ได้อีกยาวๆ คือแบบ Quicksilver ที่เป็น native tier สองเนี่ยก็ยังก็ยังอายเลย แต่ว่าอย่างที่บอกสู้เทพเจ้าสายเขียวไม่ได้ของเราก็คือเป็นมาคารีของเรา ก็ต้องมาดูกันว่า มีใครจะมาเอาลงได้ไหมมาคารีเนี่ย สายเขียวในอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรอะโดมิโน tier สามอะไรเงี้ยแองเจิล tier สามก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนคลิปของเคทบิชอปเนี่ยเดี๋ยวจะลงให้เร็วๆนี้ เดี๋ยวอาจจะลองเอาไปเทียบกับซิลดู แต่ว่าซิลเนี่ยก็เป็นยูเติม ผมก็ไม่รู้จะเอาจะเอาไปเทียบกับตัวอะไรดี อาจจะเอาไปเทียบกับพวกไม่รู้สิกาโมล่ามั้ง ก็สำหรับ Hawkeye วันนี้ก็แค่นี้แล้วกัน ก็ไปปั้นกันได้นะ ผมมองว่าตัวมันเก่งพอสมควร ก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe แล้วก็มีอะไรก็ถามมาได้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ